หากณปัจจุบันครับพูดได้ว่าอาร์เซนอลนั้นคือหนึ่งทีมที่กำลังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมณปัจจุบัน และก็ยังเชื่อว่าพวกเขายังคงมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าอีกมากมายละครับ โดยหลังจากที่ปืนใหญ่เพิ่งจะแต่งตั้งทางด้านของอาเดรียนแบตาเข้ามาในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรคนใหม่ หนึ่งในภารกิจแรกที่ตัวเขาต้องการจะทำให้สำเร็จครับ ก็คือการเจรจาปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านของเอธาน เอ็นวาเนรี และก็รวมถึงไมล์ลูอิส เคลลี่สองดาวรุ่งตัวความหวังของทีม เพื่อจะเป็นการตอบแทนผลงานที่พวกเขาครับทำได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ และว่ากันว่าฐานะของแบต้าครับก็เริ่มที่จะเปิดโต๊ะเจรจาขึ้นแล้ว โดยสำหรับเอ็นวาเนรี่ครับดาวรุ่งเลือดผู้ดีเชื้อสายไนจีเรีย ตัวเขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในช่วงปลายฤดูกาล 2023-2024 หลังจากที่เจ้าตัวครับอายุครบ 17 ปี และแถมตัวเขาครับยังได้รับเลือกให้เข้าสู่ทีมชุดใหญ่โดยมิเกล อาร์เตตาหลังจากที่เอ็นวาเนรี่ครับเคยลงสนามเปิดตัวกับอาร์เซนอลมาแล้วในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อตอนที่ตัวเขามีวัยเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น และณปัจจุบันครับก็ต้องยอมรับเลยว่าโดยฝีเท้าของเขาครับมันได้ดันให้ตัวเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ไปโดยปริยาย แม้ว่าเจ้าหนูรายนี้ครับจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และมักจะได้รับโอกาสลงจากม้านั่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ผลงานของเอ็นวาเนรี่ในฤดูกาลนี้ครับเขาก็ยิงไปแล้วถึง 8 ประตูและทำอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งเจ้าตัวครับมีส่วนร่วมกับประตู 1 ลูกในทุกๆ 120 นาทีที่ตัวเขานั้นลงสนาม แล้วล่าสุดครับตามการรายงานของ BBC Sport ก็ได้ระบุว่าสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ของเอ็นวาเนรีแข้งดาวรุ่งที่ได้ติดทีมชาติอังกฤษชุดรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ถือเป็นเป้าหมายภายในที่สำคัญของสโมสรในลอนดอนแห่งนี้ ว่ากันว่าได้มีการติดต่อไปยังตัวแทนของเอ็นวาเนรี่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อเสนอใดๆบนโต๊ะณเวลานี้ อย่างไรก็ตามนอกจากในรายของเอ็นวาเนรี่แล้ว สัญญาฉบับใหม่ของไมล์ลูอิสแคลลี่ก็จะถูกเจรจาขึ้นในครั้งนี้เช่นกัน โดยเป็นที่คาดกันครับว่า2ดาวรุ่งของปืนใหญ่จะได้รับค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก หากว่าทุกฝ่ายครับสามารถตกลงเงื่อนไขกันได้นั่นเอง และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ